เปิดภาพกลุ่มเพื่อนที่สาวอุ้มแดนด้วย กลับมาโสดพักใหญ่แล้วสำหรับนิวเคลียร์หรรษา เราจะเห็นเธอนั้นใช้ชีวิตเต็มที่แต่ก็ไม่เคยบกพร่องในหน้าที่ของแม่ เลี้ยงดูแลน้องไทก้าอย่างดีเหมือนเดิม ล่าสุดเธอได้โพสต์คลิปลงไอจีนาทีไปเที่ยวเต้นสนุกสนุกพร้อมแคปชั่นว่า คืนนี้เบาๆกินหมาล่า ผลที่ได้ดูตอนจบพีคทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับฮือฮากดไลค์และคอมเมนต์แซวสนั่นแม้กระทั่งคุณแม่ลูกหนึ่ง ที่เพิ่งโสดอย่างอุ้มก็ได้คอมเมนต์บอกว่ากลับกทมขอเข้ากลุ่มคนโสดด้วยนะ อีกทั้งก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องราวให้ได้ติดตามและอยากรู้กันเรื่อยๆสำหรับการประกาศแยกทางกันของคู่รักคนดัง บอลกฤษณะและสาวอุ้มที่จบกันด้วยปมมือที่สามที่ฝ่ายชายออกมายอมรับ ว่าทำทรยศกับลูกและครอบครัว และพากันวิจารณ์หนุ่มบอลอย่างดุเดือด ว่าทำไมทำแบบนี้และมอบกำลังใจให้ทั้งสองคนแบบรัวๆโดยไม่กี่วันก่อนในไอจีสาวอุ้มหลังจากเธอลงรูปสุดสวยไป หลายคนก็เข้ามาชมความสวยความเลิศนี้มาก ขณะเดียวกันสาวอุ้มก็ถูกชาวเน็ตรายหนึ่ง มาจุดปมดราม่าว่า พอดีได้เห็นข่าวว่าพี่อุ้มโดนคุณบอลมีคนใหม่ และไม่มีอะไรกันมาถึงสามปีแล้ว บางทีเซ็กก็สำคัญนะคะในชีวิตคู่ ลูกก็สำคัญเช่นกัน แต่สามีก็สำคัญเช่นกัน เห็นพี่อุ้มอยู่แต่กับลูกใช่ค่ะ ลูกคือทุกอย่างของแม่ พี่อุ้มทำหน้าที่แม่ได้ดีนะคะ แต่รักครั้งใหม่เนอะ ปรับความเข้าใจกันกับแฟน นอนกับลูกบ้าง นอนกับสามีบ้าง ถ้าขาดลูกไม่ได้ก็ให้ลูกนอนด้วยเลยสามคนค่ะ ยิ่งดี ไม่ได้มาโพสต์ด่าหรือมีเจตนาไม่ดีนะคะ แค่แนะนำเฉยๆค่ะ ถ้าพิมพ์อะไรผิดต้องขออภัยด้วย เป็นห่วงค่ะ ไม่อยากให้ชีวิตคู่ของคุณอุ้มต้องเป็นแบบเดิม จากนั้นไม่นานสาวอุ้มก็มาตอบกลับปมนี้ว่า ผิดค่ะ คุณเข้าใจผิดนะคะ รอฟังทีเดียวนะคะ ถ้าไม่ได้รู้จริงแค่คิดไปเองไม่ควรพูดเนอะ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ ซึ่งก็มีคนมาไลค์และขอให้รอฟังจากปากสาวอุ้มนั่นเองค่ะ